คำถามคุณวินทกรศีลต้องสมาทานทุกครั้งไหม ศีลนะคะ สามารถสมาทานได้ สมาทานก็แปลว่าอะไร ถือเอาปฏิญาณเอา เพื่อรักษา ยกตัวอย่างเช่นตอนเช้าเราตื่นมานะคะ ตอนเช้าเราตื่นมาเราสมาทานศีล ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อันนี้สมาทานศีลเราก็สมาทานศีลครบ5ข้อออกไปข้างนอกนะคะ เวลาเราประสบเหตุที่จะทำให้เราผิดศีล ที่จะทำให้เราผิดศีล เราจะระลึกถึงศีลที่เราสมาทานไว้แล้วได้ แล้วก็รักษาศีลคือไม่ล่วงศีลนั้นได้ นะคะ เช่น ไปปาร์ตี้สมาทานไว้ตอนเช้าแล้ว ตอนเย็นเพื่อนนัดกินข้าว อ้าวสมาทานมาแล้ววันนี้ตั้งใจแล้วว่าจะรักษาสมาทานเรียบร้อยแล้ว ไม่ดื่ม วันนี้เป็นวันไม่ดื่ม no drink เรานึกขึ้นได้ว่าเราสมาทานแล้วเราก็ปฏิเสธเพื่อนให้วันนี้ฉันรักษาศีล ฉันไม่ดื่มเดี๋ยวโอกาสหน้านะเพื่อน โอเคอันนี้เราสมาทานรักษาได้ นะคะไม่สมาทานได้ไหมไม่สมาทานได้ ไม่สมาทานไม่ได้แปลว่าเราไม่มีศีล ศีลไม่ใช่เรื่องมีหรือไม่มี ศีลคือเรื่องรักษาได้หรือรักษาไม่ได้ ศีลเป็นสิ่งที่มีอยู่แล้วในปกติของมนุษย์เรียกว่ามนุษยธรรม แต่เรารักษาได้หรือไม่ได้ เท่านั้นนะคะ ถ้าเราไม่ได้สมาทานรักษาไม่ได้ตั้งใจเอาไว้รักษา แต่เราประสบเหตุเฉพาะหน้าเราระลึกได้ เรารักษา ด้วยวิธีการสัมปัตตวิรัติ เรียกเมื่อกี้คือสมาทานวิรัตินะคะ อันนี้คือสัมปัตตวิรัติหักห้ามใจของตนเอง ไม่ให้ล่วงศีลนั้นได้ หักห้ามใจของตนเองไม่ให้ล่วงศีลนั้นได้นะคะเรียกว่าสัมปัตตวิรัติเราก็รักษาศีลได้ จำไว้นะคะศีลไม่ใช่เรื่องมีหรือไม่มีแต่เป็นเรื่องรักษาได้หรือรักษาไม่ได้ค่ะ